สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกัลยาณมิตร ที่เคารพรักทุกคนค่ะพบกับระยะเช่นเคยเนาะวันนี้ระยามาทำ random ให้เพื่อนๆพี่ๆดีกว่าเนาะ เราจะมาแบบ เร็วๆแล้วกันเนาะ อ่ะระยามีไพ่สำหรับนี้ได้มาใหม่ เนาะมาเปิดให้คุณเนาะ แล้วก็ไพ่ oracle สำหรับนี้เนาะ เรามาดูดวงความรักให้กับเพื่อนๆพี่ๆดีกว่าเนาะ ระยะขอดูพลังงานผู้ที่เข้ามา ชมคลิปนี้ก็มาเจอคลิปนี้แล้วกันเนาะ ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่เนาะ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะที่ให้การ support แล้วก็ให้กำลังใจเนาะ กับเรยามา ตลอดเลยเนาะ ส่วนท่านที่เข้ามาใหม่ก็ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรยาด้วยนะขอบพระคุณมากๆเนาะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันเนาะ เรามาดูไพ่ใบแรกเลยสิ ไพ่ใบแรกออกมาบอกว่า ไพ่ใบนี้เนาะไพ่ประมาณบอกว่าการให้รางวัลตัวเองช่วงนี้คุณอาจจะทุ่มเทให้กับการทำงานของคุณนะเนาะมามากพอแล้วถึงเวลาแล้วคุณที่คุณจะให้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะให้รางวัลตัวเองแล้วก็จัดสรร เวลาเพื่อตอบแทนเนาะ ให้และรับอย่างสมดุลประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เพื่อปกป้องพลังงาน บวกพลังงานที่ดีของเราเอาไว้ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ไพ่ใบที่สอง อาจจะเป็นการพักผ่อนก็ได้เนาะคุณอาจจะกำลังพักผ่อนอะไรประมาณนี้หลังจากที่ทำงานมาหนักอะไรประมาณนั้นไพ่ใบที่สองพูดถึงแบบ เป็นแบบ เป็นผู้นำเนาะผู้ประกอบการแบบ ทำงานผู้แบบ มีความรับผิดชอบเนาะ ในหน้าที่การงานอย่างดีประมาณนั้นนะ การทำงานอิสระนะเหมาะสมกับนิสัยและความตั้งใจของคุณ การทำงานอิสระจะทำให้ คุณปฏิบัติตามสัญชาตญาณ และคำแนะนำของพระเจ้า ได้ดีขึ้น เราเป็นเพื่อนร่วมงาน และเพื่อนร่วม ทีมของคุณที่คอยอยู่เคียงข้างคุณ อย่างซื่อสัตย์ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านประมาณนั้นเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะคอยคุ้มครองดูแลอะไรประมาณนั้นนะเนาะ ไม่ต้องห่วงคุณไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรประมาณนั้นเนาะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดูแลแล้วก็ guideline คุณ ให้ไปในทางที่ดีประมาณนั้นเนาะ เอาเรามาดูไพ่ทาโร่สิ ไพ่ทาโร่สำรับใหม่นี้ เขาจะอ่าน เรื่องราวความรักของใครเนาะ อุ้ยของใหม่มันแกะยากนิดหนึ่งเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคเลยาขออนุญาตสับไพ่ให้คุณก่อนเนาะ มาดู energy ใบแรกสิขึ้นมา King of Cup พลังงานดีแล้วเนาะ King of Cup แล้วก็ Queen of Cup เอ้า ไพ่คู่กันขึ้นมาแล้วล่ะ มีคู่กันเนาะเป็นคู่กันอาจจะเป็นพลังงานคุณพลังงานเขาก็ได้เนาะ แล้วก็ อัศวิน ถือถ้วย Page of Cup ดู ไพ่ใต้สำรับเป็น Hermit เนาะ จากพลังงานหน้าไพ่ที่ขึ้นมาความรักของคุณและเขา คุณและเขาก็ได้อาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนเนาะ มีธาตุดินพฤษภมังกรกันเป็น The Hermit แล้วก็มีอัศวินถือถ้วยแล้วก็เด็ก เด็กถือถ้วยเนาะ อ๋อเป็นความรักที่แบบ มีความเข้าอกเข้าใจกันนะต่างคนต่างรักกัน เนาะ ต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างมีความรู้สึกดีๆให้กันประมาณนั้นนะอาจจะมี ระยะทางระยะห่างก็เป็นได้เนาะ แล้วช่วงนี้น่ะ คุณและเขาอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เนาะเนี่ยต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างแบบ อยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็ต่างคนต่างแบบ มีความรู้สึกที่ดีให้กันนะอาจจะมีคนหนึ่งอายุน้อยกว่าอายุ เยอะกว่าประมาณนั้นเนาะ โอเค พลังงานที่ขึ้นมาคร่าวๆก็ประมาณนั้นเนาะ นั้นเราไปดูความรู้สึกสิ ความรู้สึกของเขาคนนั้น แล้วก็ความรู้สึกของคุณด้วยเนาะ ทั้งสองฝั่ง เอาของเขาของคุณดีกว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้เนาะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะมาดูสิ King of Swords Eight of Swords King of Wands เขาหรือคุณอาจจะ เขาอาจจะอยู่ในธาตุ ลมเมถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ เอามาดูไพ่ของคุณสิทีเนี้ย อันนี้ของเขาดีกว่าเนาะ อันนี้ของคุณนะ ของคุณเป็น King of Wands The Fool ก็อะไรอีก ของคุณคือเป็น King of Wands The Fool ของเขาเป็น King of Wands เนาะแล้วก็สองดาบ อ๋อ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆอยากขยับอันนี้ให้ดีก่อนเนาะ แล้วมาขยายสิ แล้วก็มาขยายไพ่ของเขา อัศวินถือดาบ เด็กดาบ เก้าดาบ ของคุณล่ะ The Empress Five of Swords 5ดาบแล้วก็4ดาบ ไพ่ใต้สำรับ3ถ้วย3ไม้เท้า มันมีแบบนี้เนาะมันมี2กรณีเนาะ คุณและเขาอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วก็บางพลังงานก็หันหลังให้กันเนาะ และบางพลังงานก็ยังไม่ได้ปล่อยมือกันไปหรอกแต่ว่ามีการหันหลังให้กันไม่ พูดไม่คุยกันแล้วก็มีระยะทางระยะห่าง พลังงานของคุณก็ได้ของเขาก็ได้ฝั่งนี้นะมันอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่ากันได้เนาะ เขาถ้าเขามองนะความคิดของเขาเขามองว่าคุณเป็น Queen ดาบแล้วก็ อัศวินดาบเนาะเด็กดาบ8ดาบเนี่ย King of Wands แล้วก็แบบ9ดาบ อาจจะประมาณนี้ก็ได้นะเขาอาจจะเป็นแบบ เขามองเห็นว่าคุณนะเป็น King of Wands แล้วเขาก็เป็นแบบ King of Wands ประมาณนั้นนะเนาะ เขา ไม่กล้าทำอะไรเลยเนี่ย ก็คือคุณ <laughs> ความคิดของเขาความรู้สึกนึกคิดเขาคือแบบคุณถือดาบใส่เขานะเนาะแล้วก็ พร้อมที่จะฟาดฟันอะไรประมาณนี้แล้วคุณก็ไม่ฟังด้วยนะแบบ <laughs> ปิดหูปิดตาแบบเนี่ย ทั้งเด็กดาบทั้งอะไรก็คือไม่เอาประมาณนั้น ไม่มันยังไม่ถึงเวลานะในความคิดความรู้สึกของเขาคือถ้าเขาจะเข้ามาคือแบบ ยังไม่ถึงเวลา ถ้าเข้ามาก็ ไม่เป็นประโยชน์ก็อาจจะ ยิ่งจะยากขึ้นยิ่งจะมีการเข้าใจผิดหรือว่า fighting กันเนาะเนี่ยก็เลยได้แต่อยู่ไกลๆแบบ ส่องมองแล้วก็ อาจจะเป็นระยะทางก็ได้เนาะมีระยะทางระยะห่างกันรัก ทางไกลก็ได้เนาะต่าง จังหวัดต่างอำเภอบางคนก็อาจจะเป็นต่าง ชาติต่างภาษาก็ได้เนาะ อันนี้ ฝั่งนี้อาจจะเป็นคุณเนาะคุณก็ทำงานของคุณไป คุณคิดว่า ถ้าเขาไม่มาทำอะไรคุณก็นิ่งอ่ะ <laughs> คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปเนาะอิสระเนาะ แล้วก็ค่อนข้างมีแบบ มีการระวังระแวดระวังแบบ พลังงานที่มารบกวนคุณนะพลังงานที่ไม่ค่อยดีมาเนาะคุณก็แบบเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเป็นสองไม้เท้าแล้วก็ สองดาบแล้วก็สี่ดาบคุณก็นิ่ง คุณก็อาจจะคิดว่าเขาไม่ทำอะไร ฉันก็ไม่ทำอะไรประมาณนั้นนะคุณก็นิ่งของคุณแล้วก็ใช้ชีวิตของคุณไปเนาะ ถามว่าคุณจบของกับเขาหรือยังหรือลืมเขาไปหรือยังคุณก็ไม่นะ เนี่ยคุณก็ยังคิดถึงก็อยู่ในมุมของคุณเนาะ คุณเป็นทั้ง Queen of Wands แล้วก็ทั้ง Empress คุณก็ไม่ไปวิ่งตามไม่ไปอะไรตามเขาเนาะ คุณค่อนข้างระวังตัวนะเนี่ย2 ดาบ5 ดาบอะไรประมาณนั้นนะ โอเคประมาณนั้นความรู้สึกเนาะเรามาดูอีกรอบหนึ่งสิ เขาอยาก ส่งข้อความอยากอะไรหาคุณไหมเนาะ เรามาดูสิกี่นาทีละ12ละ อีกสัก3 นาทีแล้วกัน อ่ะ สิ่งที่เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณอยาก บอกให้คุณรู้คืออะไร ถ้ามันกระโดดออกมาเลยนะเพื่อนๆนะ คืออะไรหรอ Seven of Wands 7ไม้เท้า ทำไมเขาอยากต่อสู้อีกหรอเขาอยากทำไง เด็กถ้วย อะไรอีก อยากจะมาหาอยากจะเดินทางมาสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณเนาะ อยาก จะมามอบความรู้สึกดีๆแต่ก็ ยังเป็นเด็กอยู่นะ <laughs> แค่คิดเนาะ เด็กน้อยเนี่ยเด็กถือถ้วยแล้วก็ อัศวินเนี่ยเขาเพิ่งเป็นอัศวินเลยคุณเป็นทั้ง Queen of Wands แล้วก็ The Empress นะเนาะมันพลังงานมันไม่เท่ากันนะ <laughs> Queen of Cup เนี่ย เขาก็อยากมามอบความรู้สึกดีๆอยากมาพูดมาคุยอยาก take action นั่นแหละอยากจะพยายามเนาะ ความคิดความในใจของเขาคนนั้นนะ ก็ประมาณนั้นเนาะเพื่อนๆเนาะ อ่ะ ไพ่แนะนำสิทีเนี้ย ไพ่แนะนำไพ่ oracle สุดเมื่อกี้นี่เนาะ ไพ่แนะนำให้คุณดีกว่าแป๊บหนึ่งนะ ไพ่ oracle อยากแนะนำคุณว่าอะไรนะ2 ใบแล้วกันเนาะ ส่งท้าย ไพ่ใต้สำรับเนาะ เพื่อนๆมาดูความหมายจากหน้าไพ่เนาะไพ่ใบแรกเขาบอกว่าให้ปลดปล่อย ความคิดความยึดติดอะไรเก่าๆเนาะความเจ็บปวดความอะไรพลังงานที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เราพบเราเจอมาในอดีตก็เขาบอกว่าไพ่ oracle เนาะเทวดานางฟ้าของคุณอาจจะอยากบอก ให้คุณปล่อย ให้คุณปล่อยไปแล้วก็ วางลงซะสิ่งที่มันหนักมันอะไรนั่นน่ะก็คือเก็บเอาแต่ความรักที่ดีสิ่งดีๆความรู้สึกดีๆเนาะให้กันและกันเอาไว้แล้วทีนี้ก็ ท่านก็อาจจะอยากจะบอกกับคุณว่า เนี่ย เปิดรับ เอารักใหม่ รักที่ดีรักที่จะมีความสุขจะทำให้คุณตื่นเต้นอะไรประมาณนั้นนะเนาะ เนี่ยท่านก็จะส่งรักที่ดี รักนี้เข้ามาให้คุณประมาณนั้นจงเปิดรับเปิดใจเปิดอ้อมแขนของคุณรับเอารักที่ดีเนาะคนรักดีๆจะเข้ามาแล้วก็เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณเขาจะมามอบความสุขความอะไรให้คุณเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่สิ่งที่คุณต้องการอะไรประมาณนั้นนะเนาะและไพ่ใต้สำรับใบนี้เขาก็บอกว่า โอกาสที่จะให้อภัยกันและกันสถานการณ์นี้นะทำให้มีโอกาส ใน การรักษา และการเติบโตปลดปล่อย รูปแบบในเชิงลบนะเนาะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายและมองเห็นแสงสว่างและความดีจากภายในของคุณแล้วก็ผู้อื่นด้วยอะไรประมาณนั้นนะ เราจะช่วย ให้คุณปลดปล่อยความคิดความรู้สึกและ พลังงานที่ไม่ให้อภัยนะ และพาคุณไปสู่ความสงบสุข และความเมตตากรุณา ที่สูงกว่าอะไรประมาณนั้นเนาะ โอเคเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ปกป้องดูแลคุณอยู่ ท่านก็อาจจะอยากจะสื่อสารผ่านไพ่เนาะ 3 ใบนี้ให้กับคุณและแนะนำคุณว่า สิ่งที่คุณพบคุณเจอมานะเนาะความรักที่ไม่ดีในอดีตหรือว่า สิ่งต่างๆนานาที่มันเจ็บปวดที่คุณแบกมาแล้วก็ ที่คุณยังถือไว้ยังแบบแบกไว้ยังมีความรู้สึกหนักหน่วงแล้วก็เจ็บปวดนะให้ทิ้งไป แล้วทีนี้ก็เก็บเอาแต่สิ่งดีๆ นำเอาแต่บทเรียนดีๆความรักดีๆเนาะสิ่งที่ดีๆที่เคยมีให้กันนะให้กับเขาประมาณนั้น แล้วก็ ท่านก็บอกว่า ให้เปิดใจแล้วก็เปิดรับ เปิดอ้อมแขนของคุณเอาไว้เนี่ย ท่านจะนำเอารักที่ดีๆ มาให้กับคุณ เป็นรักที่แบบ มีความสุขมีความโรแมนติกทั้ง ได้ทั้งความช่วยเหลืออะไรคุณอยากได้อะไรเขาจะนำมาให้เนาะเป็นรักที่ดีรักที่ถูกต้องจงเปิดใจแล้วก็ เปิด หน้าต่างประตูเปิดอ้อมแขนของคุณเปิดอ้อมแขนหัวใจของคุณเอาไว้เนาะ ไว้คอยรอคอยเขาคนนี้เข้ามาประมาณนั้นเนาะและทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะ คุ้มครองแล้วก็ปกป้อง ท่านจะปัดเป่าพลังงานที่ไม่ดีเนาะสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้ประมาณนั้นโอเคก็ประมาณนั้นเนาะเพื่อนๆพี่ๆเนาะ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะมีความสุขในการรับชมรับฟังเนาะ random ในวันนี้ สำหรับวันนี้เลยาไปละขอ ให้เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็น้องๆกัลยาณมิตรทุกคนจงมีความสุข สุขสมหวังในความรักการงานการเงิน Lucky in Love Lucky in Game เนาะไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปละ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย